สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูอินเวอร์เตอร์งานไทยประกอบกันบ้างนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงลูกใหญ่มากนี่เบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะครับ เป็นหม้อแปลงแกน EI แกนเหล็กเหมือนหม้อแปลงพวกเครื่องขยายเสียงนะครับ น่าจะสั่งพันมาพิเศษนี่ตัวใหญ่หนักมากนะครับหม้อแปลงเกือบเต็มลำเลยข้างล่างนะด้านบนก็เป็นชุดบอร์ดนะครับ ชุดบอร์ดขับหม้อแปลงนะอันนี้เป็นแกน low pass หรือแกน choke ที่เขาเรียกกันนะครับ ตรงนี้ไว้กรองความถี่สูงทิ้งนะ เหลือแต่ความถี่ต่ำเข้าหม้อแปลงนะครับ ก็จะลด ในส่วนของกระแส standby ได้ กระแสโดยรวมได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูหน้าตากันหน่อยว่ามีใครเคยใช้รุ่นนี้ไหมนะครับนี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้นี่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ หน้าตาสวยงามนะครับ เป็นงานประกอบมือนะ แบบนี้นี่นะครับ เป็นลักษณะปิ้นติดแบบนี้นะ หน้าจอก็เป็นพวก AC meter ทั่วไปนะครับ ไม่ได้รับคำสั่งจากบอร์ดโดยตรง เพราะฉะนั้นแล้วพวกการตั้งค่าต่างๆ ก็ตั้งผ่านหน้าจอไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของงานประกอบมือนะครับ ส่วนมากใช้ power meter แบบนี้มันตั้งค่าอะไรไม่ได้นะครับ มันจะตั้งค่าได้ก็ต้องนู่นทำให้เสร็จทีเดียวจากบอร์ดนะครับ จากนั้นก็ประกอบลงเครื่องนะรุ่น Pure Sine Wave โมเดล 5,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ นี่จากค่ายนี้ Sound Turbo นะครับ น่าจะทำเครื่องเสียงมาก่อนมิน่าละหม้อแปลงถึงเป็นแบบนี้นะ โอเค ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ หนักมากนะครับ ต้องบอกว่าหนักมาก หนักกว่าเครื่อง ไฮบริด 5,000 วัตต์ของจีนซะอีกนะครับ เพราะอันนี้เป็นหม้อแปลงเหล็ก EI ค่อนข้างหนักนี่พัดลม 2 ตัว จุดต่อ AC out นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแบตขั้วบวกขั้วลบนะครับขั้วลบถูกถอดออกนะนี่นะครับ ก็ด้านในไม่มีอะไรมากโล่งๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของบอร์ดครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดที่ดีไซน์สร้างขึ้นมาเองนี่ Make in Thailand นะครับ MOSFET ก็ใช้ตระกูลตลาดทั่วไปนะครับ HY4008 บอร์ด control ใช้เป็น MCU น่าจะเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองนะครับ controller ตัวเบิ่มเบอร์เทิมตัวยาวนะครับ ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะตัวนี้ นี่ PLC 16F นะครับ น่าจะเป็น IC ตระกูล controller น่าจะกี่บิตไม่แน่ใจนะ ผมไม่สันทัดทาง controller นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ relay output นะครับ มีตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไร PTC นะครับ กับ NTC นี่น่าจะสีเขียวน่าจะเป็น PTC แหละตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าเอาไว้ทำหน้าที่อะไรนะครับ soft start ฝั่งไหนฝั่ง AC หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เซ็นเซอร์กระแสนี่เซ็นเซอร์กระแสใช้แบบนี้แบบนี้ดีนะครับเซ็นเซอร์กระแสใช้ตัวแบบนี้มันจะทนไม่ระเบิดนะเวลาช็อตหนักจริงๆเนี่ยไอเซ็นเซอร์กระแสแบบนี้มันจะไม่ระเบิดนี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าตรวจสอบน่าจะตรวจสอบฝั่ง AC แหละนะครับฝั่ง Battery ไม่มีเซ็นเซอร์กระแส ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีเซ็นเซอร์กระแสตรงนี้แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นหม้อแปลง ฝั่ง feedback นะครับ AC output แล้ววนกลับมาผ่านหม้อแปลง feedback แล้วก็วนเข้าสู่ระบบถ้าระบบ feedback เป็นระบบหม้อแปลงแบบนี้ นะครับมันจะทำให้ระบบ feedback ค่อนข้างนิ่งโวลต์ output เนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ถ้าแบบผ่านแค่ตัว R เข้าพวก IC เลยแบบนี้โวลต์ feedback เวลาเจอปัญหาจะแก้ยากมาก feedback มันแกว่งนะครับโวลต์ output ไม่นิ่งนะ ถ้าทำมาเป็นหม้อแปลง AC แบบนี้ก็ดีหน่อยนะครับ ต่อมาก็อันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับแกน low pass filter นะครับนี่ ไว้กรองความถี่สูงทิ้งนะครับคือความถี่ที่ออกจากบอร์ดพวกนี้นะมันจะมีทั้งความถี่ต่ำและก็ความถี่สูงเราจะใช้แกน L ตัวนี้กรองความถี่สูงทิ้งเหลือแต่ความถี่ต่ำเข้าไปในหม้อแปลงนะครับเพราะหม้อแปลงแกนเหล็กพวกนี้มันจะทำงานด้วยความถี่ต่ำผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกรองความถี่สูงทิ้งให้หมดเหลือแต่ความถี่ต่ำเข้านะครับถ้ามีความถี่สูงนะสมมุติไม่มีแกน L ตรงนี้ไม่มีแกน low pass ตรงนี้ถามว่ามันทำงานได้ไหมทำงานได้นะครับแต่ความถี่สูง ที่ออกจากบอร์ดเนี่ยมันจะเข้าหม้อแปลงด้วยนะครับผลที่ได้ก็คือหม้อแปลงจะร้อนกว่าปกติกระแสก็จะกินเยอะกว่าปกติเพราะมันมีความถี่ที่หม้อแปลงทำงานไม่ได้เนี่ยเข้าไปตัวหม้อแปลงด้วยนะครับเขาก็เลยต้องมีแกน low pass ตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือหน้าที่ของมันบางคนบอกว่าหน้าที่ของแกน choke เอาไว้ลดกระแส standby ซึ่งที่จริงแล้วอันนั้นคือผลที่ได้ของมันที่จริงแล้วหน้าที่หลักของมันคือกรองความถี่สูงทิ้งนะครับกระแส standby มันก็เลยลดตามไปด้วยนั่นเองอันนั้นคือผลที่ได้แต่หน้าที่จริงคือกรองความถี่นะครับในส่วนของบอร์ดด้านล่างนะครับใช้เป็นชุดไดแยกแบบนี้ทรานซิสเตอร์นะครับ PNP กับ NPN นะครับมี IC แยกตรงนี้ด้วยไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรแต่น่าจะเป็นหนึ่งในชุดไดตัวนี้ขับตัวนี้ตัวนี้ก็ขับ MOSFET ต่อไปประมาณนั้นนะครับอันนี้ติดไว้น่าจะไว้ใช้กับพัดลมเป็นตัว เขาเรียกอะไรเหมือน thermo sensor เวลาเครื่องร้อนนะครับไอตัวนี้มันจะต่อวงจรน่าจะไว้ควบคุมพัดลมแต่ไม่มีการต่อมานะนี่งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่ต่อมา ในส่วนของตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยอาการที่ขั้วตรงนี้มันละลายเห็นไหมนี่มันช็อตไหม้ดำแบบนี้เลยนะ นี่แหละตรงนี้แหละนี่ขั้วตรงนี้อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับสำหรับเครื่อง5-6,000 วัตต์นี่นะครับขั้วมันรับได้แต่จุดเชื่อมต่อตรงลายทองแดงลายปิ้นเนี่ย มันกระแสมันมากระจุกอยู่ที่เดียวมันทำให้มันร้อนแล้วก็อาร์คละลายแบบนี้นะครับจุดนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขได้นะครับ โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็น่าจะไว้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวซ่อมเสร็จยังไงเปิดใช้งานแล้วจะมาทดสอบถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ